สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ วันนี้ 13 พฤษภาคม 2565 สำหรับคลิปนี้ จะมาชวนท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เป็นผู้ถือบัตรคนจน ที่เป็นผู้สูงอายุที่เป็นผู้นอนดึกด้วย มาย้อนอดีต ดูเรื่องเก่า2เรื่องบัตรคนจน ว่า หลายคนยังจำเรื่องนี้ได้ไหม หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่เป็นลูกหลานของผู้สูงอายุ ได้ไปกดเงินให้ผู้สูงอายุ เมื่อหลายปีก่อน ยังจำเรื่องนี้ได้ไหมครับ ถ้าว่าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของบัตรคนจน คงจำเรื่องนี้ได้ ผู้สูงอายุกดเงินสดบัตรคนจนเมื่อปี 61 ถึง 62 มีเงินให้ผู้สูงอายุกด 65 ปีไปหาหมอ 1,000 นะครับ แล้วก็มีเงินให้ผู้สูงอายุ 60 ปีค่าเช่าบ้าน เดือนละ 400 ตอนนั้นจ่ายทุกเดือนเดือนละ 400 10 เดือนติดต่อกันเลยกดเงินสด ครั้งนั้น ก็ สร้างความฮือฮาให้กับผู้สูงอายุ ประทับใจใน เรื่องบัตรคนจนพอสมควร สำหรับคลิปนี้ 13 พฤษภาคม 65 ช่องปอนด์ บ้านยูทูป นำย้อนอดีตเรื่องบัตรคนจนมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ท้ายคลิปก็ฟังเพลงเพราะๆก่อนนอนสำหรับคนนอนดึกนะครับ อันนี้เล่าเรื่องเก่า ก็คงจะแก่แล้วมั้งถึงจะเล่าเรื่องเก่าไม่เป็นไรนะครับเรื่องเก่าเอามาเล่าเพราะว่ามีความประทับใจครับ ครั้งนั้นนะครับ เดือนธันวาคม 2561 ถึงเดือนกันยายน 2562 รัฐบาลมีการจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุเขาเรียกว่าค่า ช่วยค่าเดินทาง ไปหาหมอ ช่วยค่าใช้จ่ายในการ เดินทางไปรักษาพยาบาลหรือสรุปสั้นๆก็คือ ช่วยค่ารถไปหาหมอ แต่ว่าไม่ได้ให้ทุกเดือนนะครับให้ 1,000 ได้รับคนละครั้งเดียว สำหรับผู้ที่มีอายุ 65 ปีบริบูรณ์ ใครมีอายุ 65 ปีบริบูรณ์ตั้งแต่เดือนธันวาคม 61 ไปจนถึงเดือนกันยายน 62 ใครมีอายุ 65 ปีบริบูรณ์ในช่วงนี้นี่ จะกดเงินสดได้ เดือนละ1ครั้งเดือนละพัน โดยเขาจ่ายครั้งแรกนี่เข้าบัตรพันในวันที่ 21 ธันวาคม 21 ธันวาคมเนี่ยใครที่มีอายุ 65 ปีอยู่แล้วหรือเกิน 65 ปีก็ช่าง อายุเกิน 65 ปี 65 ปีขึ้นไป ในเดือนธันวาคม เขาก็เติมเงินเข้าบัตรวันที่ 21 ธันวาก็ไปกดเงินสดได้คือ 65 ปีในเดือนธันวาคมและอายุเกิน 65 ปีอยู่แล้ว ในเดือนธันวาคมนี่ให้ทำนองนะครับได้กดเงินสด21ธันวาคมเป็นครั้งแรก แล้วก็ได้ครั้งเดียวนั่นแหละครับจบ แต่ว่าต่อไป คนที่มีอายุครบ65ปีใหม่ในเดือนต่อไป เขาก็ให้ คือใครมีอายุครบ65ปีในเดือนมกราคม62ทีนี้ เขาก็ให้กดเงินสด ได้วันที่21ใครมีอายุครบ65ปีในเดือนกุมภาพันธ์62ก็กดเงินสดได้วันที่21ทำนองนี้ครับใครมีอายุครบ65ปีในเดือนมีนาคม62ก็กดเงินสดได้ วันที่21ทำนองนี้ก็กดได้คนละพันได้คนละครั้งนะครับพูดง่ายๆว่าอายุ65ปีขึ้นไป เขาให้เงินตั้งแต่เดือนธันวาคมไปจนถึงเดือนกันยายน62นี่ ให้กดเงินสดได้คนละครั้ง ใครมีอายุครบ65ปีในเดือนไหนวันที่21เดือนนั้นก็ไปกดเงินสดได้ 1,000 เรียกว่าช่วยค่าเดินทางไปหาหมอ อันนี้ก็ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2561 ถึง 2562 ครับได้คนละพัน65 ปีได้คนละพันได้คนละครั้งในเดือนเกิด วันที่ 21 ไปกดเงินสดได้ ด้วยบัตรคนจนที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย นี่ครับเป็นเรื่องที่เกิดมาแล้วหลายปีแล้ว เรื่องนี้ ปัจจุบันนี้ก็มีท่านผู้ชมถามหาว่าอยากจะได้อีก ถ้าหากว่ารัฐบาลฟังอยู่ จัดแบบนี้อีกก็ดีนะครับ เรื่องต่อไปครับในเดือนธันวาคม 61 ถึงเดือนกันยายน 62 ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปได้รับเงินค่าเช่าบ้าน 400 บาทต่อเดือนไปกดเงินสดได้ทุกวันที่ 12 เลยวันที่ 12 ก็ไปกดเงินสดเอา 400 เอา 400 ได้ทุกเดือน ใครเช่าบ้านอยู่ ไปกดเงินสดได้ ทุกเดือนเลยตั้งแต่เดือนธันวาคม 61 ถึงเดือนกันยายน 62 กดเงินสดทุกวันที่ 12 กดได้ 400 แต่ว่าไม่ได้ได้ทุกคนนะครับ ผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจน 60 ปีขึ้นไปนี่ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ทุกคน ได้เฉพาะผู้ที่เช่าบ้านเขาอยู่ โดย ศูนย์บริการลูกค้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเนี่ย เขามีข้อมูลมาจาก ในตอนที่มีการลงทะเบียนบัตรคนจนนั้นใครที่เขียนในใบสมัครลงทะเบียนว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยเช่าบ้านอยู่ นี่แหละผู้สูงอายุกลุ่มนี่แหละจะถูกเติมเงินเข้าไปในบัตรคนจนทุกวันที่ 12 กดเงินสดได้ เริ่ม 12 ธันวาคม 61 ต่อไปก็ทุกวันที่ 12 ไปเรื่อยจนถึงกันยายน 62 ก็ได้ 400 บาททุกเดือนเป็นเวลา 10 เดือนติดต่อกันก็กดได้ เดือนละ 400 กดอยู่ 10 ครั้งก็ได้เงินถึง 4,000 นะครับไปช่วยค่าเช่าบ้าน แต่ไม่ได้ได้ทุกคนได้เฉพาะผู้สูงอายุที่ ตอนลงทะเบียนบัตรคนจนนั้นเขียนลงในใบสมัคร ขอมีบัตรคนจนเรื่องที่อยู่อาศัยบอกว่าที่บ้านที่อยู่อาศัยนี่เช่าบ้านเขาอยู่นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอันนี้ก็คือเรื่องในอดีตที่ผ่านมาหลายปีแล้ว และก็ปัจจุบัน ผู้สูงอายุที่เช่าบ้านเขาอยู่นี่ก็อยากจะได้เงินนี้อีก ถ้ารัฐบาลฟังคลิปนี้อยู่ จัดให้อีกแบบนี้ก็ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าเป็นการรำลึกถึงเรื่องบัตรคนจนในอดีตใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของบัตรคนจนคงจะจำเรื่องนี้ได้ครับ ก่อนจากกันวันนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านที่ชมฟังคลิปเพื่อความบันเทิงนะครับคลิปนี้เพื่อย้อนรำลึกถึงอดีตด้านบัตรคนจน ก็ได้มีความบันเทิงในการดูคลิปไปนะครับ ส่วนเรื่องจะเกิดขึ้นอนาคตหรือไม่รัฐบาลจะทำอีกหรือไม่อันนั้นก็แล้วแต่รัฐบาลครับถ้าเขาคิดว่า มันมีประโยชน์เขาอยากจะทำอีกก็ต้องรอฟัง ในอนาคตว่ารัฐบาลจะทำโครงการแบบนี้อีกไหมครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีมีอายุยืนยาวนานทำมาค้าขายทำไร่ทำนาเกษตรกรค้าขายรับจ้างอะไรต่างๆก็ขอให้มีเงินมีฐานะดีขึ้นตามลำดับโชคดีทุกคนทุกท่านครับนอนหลับฝันดีแล้วพบกันใหม่ในวันต่อๆไปและคลิปต่อๆไปฟังเพลงก่อนนอน แล้วลากันไปตรงนี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าเบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย ทิ่มความซ้ำไว้ให้ เจ็บอกใจเหมือนตายทั้ง เป็น เมื่ออายหมดต่างน้องนางก็ มาจากลา หักอายคงเบิดค่า หรือว่าเพราะกรรมเพราะเวร ลืมสิ้นไมตรีเจ้าจึงจากนี้ไม่ห่วงเนื้อเย็น หักสองเฮาลำเค็นเจ้าเสาเป็นกำลังแรงใจ หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน